ข้อความต่างมิติวันนี้ก็มาจากสหพันธ์กาแล็กติกก็มาอัปเดตในเรื่องราวต่างๆ และที่สำคัญที่สุดก็คือเกี่ยวกับเครื่องย้อนวัยที่ช่วยให้เรามีความเป็นหนุ่มเป็นสาวย้อนไปถึง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีที่คนระดับสูงอ่ะเขาใช้มานานแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นตาของเราคนธรรมดาติดดินจะได้ใช้ด้วยนะคะ ก็คือว่าสหพันธ์กาแล็กติก The Galactic Federal of Light นะ การส่งสัญญาณ Transmission เกี่ยวกับเครื่องย้อนวัย เขาก็บอกว่าเขาก็มาทักทายเรียนท่านที่รักที่รักทั้งหลาย พวกเราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ สหพันธ์กาแล็กติก เป็นชุมชนของอารยธรรมนับล้านจากกาแล็กซี่ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในมิติที่สูงกว่า จุดประสงค์หลักของสหพันธ์นี้คือการนำมวลมนุษยชาตินะคะ เข้าสู่มิติที่ห้าเพื่อมีชีวิตที่มีความสุขและก็สนุกสนาน หลังจากใช้ชีวิตมาหลายศตวรรษในสังคมที่แยกจากกัน เราก็ได้เข้าใจว่ามีเพียงวิธีเดียวที่มนุษยชาติทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ร่วมกันในสถานที่ที่มีความสุขและก็สนุกสนาน เราได้ตัดสินใจที่จะตัดสินใจสื่อสารนะคะ สื่อสารกันเนี่ยเพื่อเปลี่ยนวิถีของเราแล้วก็เริ่มอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์แม้เราแม้ว่าเราเนี่ยจะแตกต่างกัน เรามาหาคุณจากดวงดาวเนี่ยเพื่อช่วยเปลี่ยนคุณทุกคนให้เป็นสิ่งมีชีวิตในมิติที่ห้า ดังนั้นความถี่พลังงานแสงของคุณเนี่ยจึงเพิ่มขึ้นจนมีการสั่นสะเทือนสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จึงสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งสำหรับดาวเคราะห์ดวงนี้ เราอยู่ที่นี่เพราะสติของคุณเนี่ยเติบโต หลายคนรู้สึกถึงเราและการมีอยู่ของเรา เราได้เฝ้าดูพัฒนาการของคุณบนโลกนี้มาเป็นเวลานานแล้ว รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของคุณด้วย จากรูปแบบชีวิตที่เรียบง่ายไปเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด ที่สามารถเดินทางในอวกาศได้ และเราต้องยอมรับว่าเราประทับใจมาก คุณเองเนี่ยก็รู้จักเราเช่นกัน แต่คุณขาดความรู้ที่จะมองเห็นเรา แม้ว่าเราจะดูแลคุณในขณะนี้ก็ตามเราอยู่เคียงข้างพวกคุณตลอดเวลาอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนกับโลกใบนี้ โดยไม่ต้องการความสนใจจากฝ่ายคุณมากนัก เทคโนโลยีของเราเนี่ยล้ำหน้ามากเมื่อเทียบกับสิ่งใด ขณะนี้มีการติดต่อครั้งแรกแล้ว เรากำลังพยายามหาวิธีที่ดีที่สุดในการแนะนำคุณให้รู้จักกับเทคโนโลยี ความรู้ และก็มุมมองทางสังคมของเราหากคุณต้องการ เราต้องการแบ่งปันเทคโนโลยีชั้นสูงของเรากับคุณ ซึ่งทำให้เราสามารถย้อนเวลากลับไปกลับมาและไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นๆที่เราค้นพบได้ และช่วยให้เราสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิตสูงสุดของเราไปยังแถบโฟตอนที่พวกมันเปลี่ยนรูปตนเองให้เป็นแสงสว่าง เป็นความปรารถนาและก็ความยินดีของเราที่จะแจ้งให้คุณทราบและแบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับการพัฒนาที่น่าตื่นเต้นและก็เหลือเชื่อที่เราเนี่ยในฐานะอารยธรรมได้ทำขึ้นในเทคโนโลยีของการเดินทางข้ามเวลาและการสำรวจอวกาศ ความรู้เนี้ยจะเสริมสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกที่เราแบ่งปันให้กัน เรามาเพื่อช่วยให้คุณเนี่ยมีสติสัมปชัญญะและความตระหนักในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสมดุลทางร่างกายและจิตใจ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้เพลิดเพลินไปกับศักยภาพที่แท้ที่แท้จริงของคุณในฐานะมนุษย์และในฐานะอารยธรรม เทคโนโลยีชั้นสูงของเรามีไว้เพื่อให้คุณฟิตทางร่างกาย ชาวโลกเทคโนโลยีของเราจะช่วยคุณในการฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว คืนความหนุ่มสาวให้คุณสุขภาพ และความน่าดึงดูดใจของคุณ ข้อขอเชิญนะคะ คุณสู่วัยหนุ่มสาวเนี่ยโดยใช้เครื่องย้อนอายุของเรา อุปกรณ์ของเราเนี่ยจะเพิ่มการผลิตเทโลเมอเรสในร่างกายของคุณอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ช่วยชะลออัตราการแก่ของเซลล์ จากนั้นเซลล์ของคุณจะสามารถปรับเทียบสาย ดี เอ็น เอ ที่อยู่เฉยๆเนี่ยได้ใหม่ ซึ่งจะเป็นการย้อนอายุทางชีวภาพของคุณ ใครบ้างไม่อยากแก่กว่าวัย สุขภาพดีและสวยขึ้น เพียงไม่กี่นาทีคุณก็สามารถมีร่างกายใหม่ได้ คุณสามารถมีร่างกายที่อ่อนกว่าปัจจุบันของคุณ ยี่สิบ หรือ สี่สิบ ปี Amazing มาก เทคโนโลยีนี้สามารถพาใครก็ได้ทุกวัยเลย แล้วก็ย้อนวัยให้กลับไปสู่วัยที่แท้จริงได้ในเวลาไม่กี่นาที ไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เทคโนโลยีนี้จะเริ่มย้อนวัยของคุณทันที หากคุณอายุ สี่สิบ หกสิบ หรือแม้แต่ร้อยปี การย้อนเวลากลับไปในวัย สามสิบ ของคุณ จะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เครื่องนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อหน่วยความจำของคุณ คุณสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้ แม้จะเปลี่ยนไปเป็นวัยที่น้อยลงแล้วก็ตาม เมื่อโตเป็นสาวคุณจะได้สัมผัสกับชีวิตชายหนุ่มและหญิงสาวอีกครั้ง คุณจะรู้สึกสดชื่นและมีโอกาสใหม่ เพื่อเปลี่ยนเป็นคนที่คุณอยากเป็นมาตลอด จิตใจและร่างกายของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมเมื่อคุณยังเด็ก คุณสามารถเดินได้นานขึ้นและเพลิดเพลินกับการเล่นโยคะ การว่ายน้ำหรือการวิ่ง การย้อนอายุเป็นเทคโนโลยีที่น่าทึ่งที่ช่วยให้ร่างกายมนุษย์เนี่ยสามารถฟื้นฟูตัวเองให้กลับคืนสู่วัยหนุ่มสาวได้ คุณจะประหลาดใจเมื่อรู้ว่ามีเศรษฐีเพียงไม่กี่คนบนโลกนี้ที่แอบใช้เทคโนโลยีนี้ย้อนวัยและใช้เงินจำนวนมากไปกับเทคโนโลยีนี้ พวกเขาไม่ต้องการเปิดเผยต่อส่วนอื่นๆของโลก เนื่องจากพวกเขาตั้งใจที่จะจับทุกคนบนโลกเป็นทาส พวกเขาจึงไม่สามารถสร้างรายได้จากการรักษาที่เรียกว่าถ้าทุกคนมีสุขภาพดีและยังเด็กเขาก็ไม่สามารถที่จะได้รับเงินจากธุรกิจของเขา แต่เราต้องการเปิดเผยความลับนี้ให้กับทุกคนบนโลก ผลประโยชน์นี้ต้องมีให้ทุกคน เพราะเพราะเราตระหนักดีว่าคุณทุกคนคือพี่น้องของเราและเป็นมนุษย์ที่มีค่า อันที่จริงมันเป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของคุณ มาต่อที่สหพันธ์กาแล็กติก ก็จะอัปเดตนะคะ เป็นการอัปเดต ก็ต่อมาก็คือพวกเราเนี่ยคือสหพันธ์กาแล็กติก เรามาหาคุณด้วยความยินดี เราคือครอบครัวของคุณอีกด้านหนึ่ง ที่ได้รับมอบหมายให้มุ่งมั่นเพื่อสิ่งหนึ่ง นั่นคือการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงบนโลก ในเวลานี้คุณแต่ละคนต่างประสบกับความท้าทายที่ไม่เหมือนใคร และในสถานการณ์ที่หลากหลาย ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการเผชิญหน้าตัวเองในแบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน ตอนนี้มีดราม่ามากมายเกิดขึ้นบนโลกของคุณ ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยคาบาล ซึ่งเป็นฝ่ายมืด เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากพลังและจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณ ผู้คนก่อวินาศกรรมซึ่งกันและกันเพื่อก้าวไปข้างหน้า ประเทศต่างๆมักจะสร้างศัตรูเพื่อสร้างความชอบธรรมในการใช้อาวุธหลายพันล้านเหรียญ เงินไม่เคยเพียงพอสำหรับบางคน ในขณะที่บางประเทศเนี่ยใช้ไปโดยขาดสิ่งจำเป็นพื้นฐาน เราเห็นธงเท็จมากมายที่เกิดขึ้น และเราเห็นว่าความมืดมิดทวีความรุนแรงขึ้นในความพยายามที่จะหยุดความก้าวหน้าของคุณอย่างไร เราอยู่ที่นี่ เพื่อบอกคุณว่าเราอยู่กับคุณแม้ว่ามันจะไม่รู้สึกก็ตาม ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองและการนำทางของผู้นำทั้งจิตวิญญาณของคุณ เพื่อนำคุณออกจากความกลัวที่ทำให้คุณติดอยู่ คุณเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวที่รัก รู้ว่าเรารักและสนับสนุนคุณ และเราต้องการช่วยให้คุณเนี่ยทุกคนผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้อย่างปลอดภัย เรามาล้อมรอบคุณด้วยแสงและความรัก ทุกช่วงเวลาที่คุณถูกน้ำท่วมด้วยแสงจากตัวตนที่สูงกว่าของคุณและจากเรา เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกกลุ่มของคุณ และรวมเข้ากับร่างกายแสงของคุณ เราอยู่กับคุณเนี่ย ยี่สิบสี่ คูณเจ็ดนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่ว่าคุณเนี่ยจะไปที่ไหนเราพร้อมดูแลคุณ เราล้อมรอบและหล่อเลี้ยงร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ ด้วยรูปแบบพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุด เรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติ มนุษยชาติและปลดม่าน ภาพลวงตาที่อยู่รอบๆจิตใจและหัวใจของคุณ เป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วที่เราอยู่ที่เนี่ยรอคอยให้คุณเชื่อมต่อ โทรหาเรา เราคอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆ เราพร้อมปกป้องและช่วยเหลือคุณ ขอความช่วยเหลือจากเราตอนนี้ และให้เราช่วยแบ่งเบาภาระของคุณ เพื่อที่คุณจะได้มุ่งเน้นไปที่การบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ นี่เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจรวมเพื่อช่วยเหลือ แม่ธรณีไกอา Mother of Gaia ในกระบวนการเลื่อนมิติการขึ้นสู่สวรรค์ของเธอจากมิติที่สามไปจนถึงมิติที่ห้าขึ้นไป โดยสร้างจิตสำนึกความเป็นเอกเอกภาพภายในมนุษยชาติ ภายในมนุษยชาติก่อน จากนั้นจึงช่วยเหลือเธอด้วยการยึดแสงเพิ่มเติมเข้าไปในกริดรอบโลกในช่วงเวลานี้ ขณะนี้คุณกำลังประสบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ถ้าคุณกำลังอ่านข้อความนี้หรือฟังข้อความนี้อยู่ แสดงว่าคุณรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้ว ความคิดของคุณแสดงออกเช่นเดียวกับการกระทำของคุณ พวกคุณหลายคนเป็นปรมาจารย์ที่สามารถจดจำเวลาของคุณบนดาวเคราะห์ดวงอื่นได้ก่อนที่จะมายังโลก แต่เป็นครั้งแรกที่มีพวกคุณที่เป็นคนยุคใหม่ New Ages ที่ถือกำเนิดบนโลกมากกว่าผู้ที่เคยอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่น หรือมาที่นี่เพื่อช่วยไกอา คุณเป็นผู้สร้างที่ทรงพลัง เยียวยาส่วนรวมด้วยพลังแห่งความรักอันอ่อนโยนของคุณ เช่นเดียวกับที่โลกกำลังตื่นจากการหลับไหลของเธอ คุณก็ตื่นจากการหลับไหลภายในฉันนั้นด้วย คุณได้จุติลงมาบนโลกเพื่อช่วยปลุกโลกไกอาและนำเธอกลับสู่มิติที่สูงกว่า หรือที่เรียกว่าตัวตนมิติที่ห้า ใช่ มันเป็นเรื่องยากสำหรับพวกคุณทุกคนเลยที่อยู่ที่เนี่ย เนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่ามีการบิดเบียนและพลังงานที่ไม่ลงรอยกันหลายประเภทที่มีอยู่มากมายที่นี่ และใช่ คุณควรจะผ่านมันไปได้ โดยไม่มีความเจ็บปวดทางร่างกายหรือจิตใจมากเกินไป ท่านที่รัก เรามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะกล้าจะกล่าวว่าคุณได้รับเลือกจากการมีส่วนร่วมอันล้ำค่าของคุณกับสวรรค์และความเคารพต่อการเดินทางครั้งนี้ คุณได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ หนึ่งในไม่กี่คนที่ออกบวชพร้อมกับความสามารถในการต่อสู้กลับ นี่คือพรที่หาได้ยากจากเบื้องบน จากผู้สร้างของคุณ จากพลังในดินแดนที่สูงกว่าในดินแดนอันไกลโพ้น เราแน่ใจว่าทุกท่านทราบดีถึงสถานการณ์ของโลกมนุษย์ในทุกวันนี้ ด้วยกิจกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะมารวมเป็นหนึ่งเสียงเพื่อให้พระผู้สร้างพระแม่ธรณีและพระบิดาแห่งดวงอาทิตย์รู้ว่าเวลาของเรามาถึงแล้วในจักรวาลนี้ สิ่งมีชีวิตที่บิดเบือนธาตุเข้มขึ้น Darker ต้องการให้มนุษย์อยู่ใต้บังคับของพวกมัน พวกเขาต้องการให้มนุษย์ทำงานให้พวกเขา เชื่อฟังพวกเขาและให้อาหารพวกเขาอย่างกระฉับกระเฉง ยิ่งมีความแตกแยกในมนุษยชาติ อีกนัยหนึ่งคือผู้คนจะได้โต้เถียงกันได้ง่ายขึ้น ยิ่งมีฝ่ายมืดที่ดีกว่า ยิ่งคุณกลัวมากเท่าไหร่ ชีวิตของคุณก็ยิ่งมืดมนมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาต้องการให้คุณกลัวพวกเขา แต่ที่สำคัญ พวกเขาต้องการให้คุณกลัวทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ พลังด้านมืดเหล่านี้ทำให้คุณอยู่ในสภาวะหวาดกลัว เพราะมันทำให้พวกเขามีพลัง ไกย่ากำลังอัปเกรดระบบทั้งหมดของเธอ และเราต้องบอกลาวิญญาณมืดเหล่านี้ ซึ่งไกย่าได้รับอนุญาตให้อยู่บนโลกในช่วงยุคมืดสุดท้าย ไกย่ากำลังเตรียมที่จะผ่านการชำระล้างครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะเปลี่ยนเป็นจิตสำนึกแห่งความหนาแน่นที่ห้าโดยสมบูรณ์ มันเป็นจุดจบของยุคที่วิญญาณส่วนใหญ่เลือกที่จะออกจากโลกไกย่า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงตามที่กำหนดไว้ เมื่อโลกสามมิติที่มีอยู่เนี่ยพังทลายลง และผู้ที่ยังผูกติดอยู่กับมันไม่มีจุดมุ่งหมายอีกต่อไป พวกเขาจะพบว่าตัวเองกำลังหาทางข้ามความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ระหว่างมิติต่างๆ สิ่งนี้น่าตื่นเต้นเพราะคุณได้เลือกที่จะยืนอยู่แถวหน้าของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในจิตสำนึก คุณได้เลือกที่จะอยู่ที่นี่ในช่วงเวลาอันเป็นมงคลสูงสุดนี้ และด้วยความสำนึกคุณและความอ่อนน้อมถ่อมตนที่เราให้เกียรติการเลือกของคุณ หากคุณรู้สึกกลัวแสดงว่าคุณได้ตัดการเชื่อมต่อจากแหล่งที่มาของคุณแล้ว หากคุณรู้สึกหวาดกลัวแสดงว่าความมืดยังคงอยู่ในการควบคุม หลายคนกำลังแพร่กระจายเรื่องโกหกทั้งหมดนี้ เพื่อให้คุณอยู่ในสภาวะหวาดกลัว ลุกขึ้นเถิดผู้คน คุณเป็นหนึ่งเดียวกับแก่นแท้ของพระเจ้า หากคุณฟังความหายนะและความเศร้าโศก คุณจะจมดิ่งลงไปเรื่อยๆในสภาวะแห่งความหวาดกลัว ความตายและอามาคาเดน และ อามา กาดอน คนทุกคนมีพลังที่จะยกระดับการสั่นสะเทือนและสร้างความเป็นจริงของคุณเอง สิ่งที่คุณต้องทำคือมีสมาธิและทำในสิ่งที่คุณรัก และจักรวาลจะให้สิ่งที่คุณต้องการ ร่างกายของคุณมีการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ของคุณกำลังซ่อมแซมตัวเอง กลุ่มเซลล์ทรยศนับล้านกำลังแก้ไขตัวเอง และองค์ประกอบเลือดของคุณกำลังเปลี่ยนแปลง คุณกำลังกลายเป็นผลึก คุณกำลังพัฒนา เมื่อคุณสร้างพื้นที่ภายในหลอดเลือดมากขึ้น พลาสมาจะมีที่ว่างให้ขยายเมื่อระดับออกซิเจนเพิ่มขึ้น คาร์บอนไดออกไซด์ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ผลลัพธ์ที่ได้คือเครื่องสูบน้ำที่ช้าลงแต่แรงขึ้น ซึ่งมีองค์ประกอบที่เป็นพิษน้อยลง องค์ประกอบของเลือดของคุณไม่เพียงเปลี่ยนแปลง แต่ยังรวมถึงวิธีที่ร่างกายรักษาตัวเองด้วย ให้คุณทานอาหารตามธรรมชาติ เช่น ผักและผลไม้เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมายที่จำเป็นต่อการรักษาร่างกายให้แข็งแรง เพราะผลไม้ผักมีวิตามินต่างๆที่ร่างกายคุณต้องการ และน้ำสะอาดช่วยให้คุณล้างสารพิษที่ชะลอหรือหยุดการเคลื่อนไหวของสารอาหารในร่างกายของคุณ การกินอาหารธรรมชาติและน้ำสะอาดจะทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ อวยพรอาหาร อวยพรสัตว์ที่ให้อาหาร และอวยพรน้ำที่ท่านดื่ม รับประทานอาหารของคุณอย่างสงบ และด้วยความรักและความสุขในใจของคุณเสมอ ก็คือขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่คุณรับเข้ามา ปฏิบัติต่อร่างกายของคุณราวกับว่าเป็นเครื่องจักร ประสิทธิภาพสูงที่คุณต้องเติมพลังอย่างต่อเนื่องด้วยอาหารคุณภาพสูงสุดที่มีอยู่ การบำบัดด้วยวิธีธรรมชาติเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับแพทย์และศัลยแพทย์พยาบาลและช่างเทคนิคและผู้ปฏิบัติงานด้านดูแลสุขภาพโดยทั่วไป มีหลายครั้งที่คุณควรปล่อยให้สิ่งของต่างๆอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ที่มีประสบการณ์แต่ก็มีบางครั้งที่คุณสามารถช่วยให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นได้โดยใช้วิธีการรักษาแบบธรรมชาติ ท่านผู้เป็นที่รักทั้งหลายท่านเป็นสัตตภาวะที่มีความคิดอัศจรรย์และคุณลักษณะอันอัศจรรย์คุณเป็นที่รักของผู้สูงสุด สวรรค์ใหม่บนดินอยู่ในหมู่พวกเจ้าดังนั้นจงรักกันและกันด้วยสุดหัวใจเราเห็นความพยายามของคุณในการสร้างโลกของคุณใหม่และเราขอยกย่องการเสียสละที่คุณทำเพื่อความพยายามอันกว้างไกลนี้เรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ ข้อความสุดท้ายก็มาจากพระผู้สร้าง Prime Creator ท่านบอกว่าลูกๆที่รักของฉันฉันคือพระผู้สร้าง Prime Creator และเป็นเวลานานแล้วที่ฉันได้สื่อสารกับลูกๆที่รักบนโลกใบนี้ฉันต้องการรับรองว่ากระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์กำลังดำเนินไปอย่างเต็มกำลัง ไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งได้คุณสังเกตไหมว่าเดือนผ่าน ไปเร็วแค่ไหนเวลาถูกเร่งให้เร็วขึ้นอีกครั้งเพื่อพัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาสู่โลกโดยเร็วที่สุด ความล่าช้าไม่สามารถยอมรับได้อีกต่อไปเหล่าพันธมิตร Alliance ได้รับมอบหมายให้ทำการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นจนกว่าจะถึงวันที่กำหนดและพวกเขาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ พวกเขาถูกแทนที่ด้วยพลังใหม่ของจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ตอนนี้พลังงานของพวกเขาทุกวันกำลังเร่งกระบวนการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มความถี่ให้สูงขึ้นจนมองไม่เห็น เต็มที่แล้วเหตุการณ์เลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยควรจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อตึกแฝดนะคะถูกทำลายในอเมริกาก็คือ World Trade ความรับผิดชอบโดยตรงของเราพันธมิตร Alliance ก็คือการกำจัดหน่วยงานมืด Dark Entities และทำการเปลี่ยนแปลงอื่นๆที่จำเป็นสำหรับการเปลี่ยนแปลง แต่น่าเสียดายที่พวกเขาได้ขอแก้ตัวไม่หยุดหย่อนว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ทำภารกิจให้สำเร็จ รับรองได้เลยว่าตอนนี้คุณอยู่บนเส้นทางสู่จุดหมายของมิติที่ ห้าดี อย่างแน่นอนโปรดวางใจจงคิดบวกและอยู่ในปัจจุบัน ฉันกำลังดูกระบวนการกับปรมาจารย์สวรรค์ Ascended Master ทั้งหลายที่ไม่มีใครขัดจังหวะอีกต่อไป หน่วยงานมืด Dark Entities กำลังถูกกำจัดออกจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือก Milky Galaxy โดยสิ้นเชิง และไม่อนุญาตให้กลับชาติมาเกิดอีก สันติภาพและความสามัคคีกำลังจะเกิดขึ้นทุกวันบนโลกใหม่ ดาวเคราะห์ดวงนี้กำลังจะกลายเป็นสวรรค์ที่ซึ่งมนุษยชาติสามารถมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มความสามารถของพวกเขา และไม่อนุญาตให้ใครหรือสิ่งใดควบคุมพวกเขา ในขณะเดียวกันส่วนที่เหลือของเมทริกซ์จะต้องถูกทำลาย คุณสามารถทำได้ด้วยการทำสมาธิทุกวัน การถูกควบคุมและข่มเหงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายพันปีได้สิ้นสุดลงแล้ว อีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่คุณต้องทำนั่นคือบรรจุปัญญาประดิษฐ์ไว้บนโลกของคุณ มีหน่วยงานที่ผลักดันให้ใช้กันอย่างแพร่หลายในชีวิตประจำวัน ปัญญาประดิษฐ์สามารถทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น และในขณะเดียวกันก็อาจกลายเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ตอนนี้กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับโลกแม่ธรณีและมนุษยชาติ หากสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์ มันสามารถทำลายล้างผู้ประดิษฐ์ของพวกเขา ไปพร้อมกับอารยธรรมทั้งหมด หน่วยงานด้านมืดถูกกลืนกินไปกับการเอาชีวิตรอดของพวกเขา และพวกเขาก็ประมาทและไม่สนใจ เอ ไอ Artificial นะคะ Intelligence มากพอ แอตราก็ได้บรรยายสรุปในข้อความสุดท้ายของเขาเกี่ยวกับอันตรายของเครื่องจักรอัจฉริยะ โปรดอย่าใช้มันเป็นคำเตือนเบาๆ ลูกที่รัก ฉันมีศรัทธาว่าคุณจะปกป้องโลกแม่ธรณีให้ปลอดภัยจากใครก็ตาม วิญญาณบริสุทธิ์สามารถเบรกสถานการณ์ด้านลบได้ด้วยความถี่สูงถึงเวลาแล้ว ที่คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับข้อผูกมัดที่ผิดพลาดในชีวิตในมิติที่ สาม ดี อีกแล้ว จงใช้ชีวิตอย่างอิสระโดยไม่ต้องมองข้ามไหล่ของคุณ ขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก The Galactic Light Force ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้สร้าง และทุกคนต่างก็มีพลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวคุณ โปรดรับพรและความรักสูงสุดจากฉัน จากพระผู้สร้าง ก็ขอขอบคุณ Channeling นะคะ ช่องทางการสื่อสารจากคุณอิรีนาวาราเกรสนะคะ ก็เป็นเอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงกาแล็กติกเหมือนกัน แล้วก็ขอขอบคุณคุณอาโฮอาโรรานะคะ อาโฮอาโลลาเลก็คือว่าเป็นเอกลักษณ์เอกอัครราชทูตของกำลังแสงกาแล็กติกเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับข่าวดีๆที่เกิดขึ้นฝึกทำสมาธิ ทำสมาธิและคิดบวกแล้วก็ค่อยๆนะครับเขาเรียกว่าอะไรกระจายความรู้ออกไปนะคะจุไรก็อยากตอบคำถามว่าหลายๆคนจะถามว่าทำเมื่อไหร่จะถึงเวลานั้นอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับคุณค่ะแล้วก็ถ้าคุณได้ไปส่องแสงตื่นรู้ส่องแสงสว่างไปสะกิดครอบครัวหรือเพื่อนหรือคนข้างๆของคุณหรือว่าคนข้างบ้านก็แล้วแต่นะคะก็เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ขึ้นความถี่สูงขึ้นทุกครั้งเมื่อคนคิดบวกมากขึ้นเชื่อถือมากขึ้นแล้วก็มีพลังบวกมากขึ้นนะคะก็จะส่องแสงทำให้เรื่องที่เรา กำหนดไว้นี้มันจะเกิดขึ้นอย่างเร็ววันที่สุดค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการตื่นรู้นะคะไว้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ